<coughs> ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมกับรายการ BCG Cat Gaming นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าเก่าคนเดิมก็คือแมนจาก MC Cat Gaming นะครับขอเสียงคุณแมนหน่อยครับ
ไอ้ MC Gamer ไม่ใช่เหรอ
เออ MC Gamer ครับ
แล้วขอสวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีไหมครับ
อะไรนะรายการ C Gamer อีกครั้งนะครับ
ไปดิเบ้า
แล้วก็อยู่ในอะไร วะอ่านเมื่อกี้ เกม อะไรนะไดโนเฮิร์นะครับ
โอ้ยแหลกแหลก
แหลกดิ
โอ้โคตรแหลกอ่ะ
อันนี้เราก็อยู่ในอะไรวะ part ที่3ใช่ป่ะ
part
โอเค part ที่ 3
ของผม part แรกนะครับ เพิ่งอัด จริงๆมันอัดตั้งนานแล้วแต่ผมขี้เกียจอัด
เออ
แหลกกับแมน
โอ้ข้าก็แหลกเหมือนกันแหละ อย่าคิดมากเว้ย
มันของข้าเป็นอย่างนี้เลยเว้ยแมนมันแบบ
ทำเพื่อคน อะไรวะ
เดินปุ๊บปุ๊บเสียงเพลงแม่งหยุดเลยแบบ
ทำเพื่อคนดูเว้ย
แล้วคนดูจะดูหรือเปล่า
ชาวเกมเมอร์ก็ต้องแหลกเพื่อคนดู
วิ่ง
ปาระเบิดอัดเลยนะเนี่ยไม่อยู่นิ่งสิว่ายิงไม่แม่น ปืนอาหารอะไรเนี่ย ยิงลั่นไปทีละ 3-4 นัด
โอ้ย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 เจ็บโอ้ย แมนแมนข้าหมอบอยู่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวข้าช่วยอยู่ โอ้ย จะตายแล้วเนี่ย เอาต้า ลุกแล้วใช่ป่ะ โอ้ยอยู่ไหนวะแหลก
มาแล้ว
เบิดปาไปด้านระเบิดอะ
มาไปเก็บไว้บูชา
ไหนวะซื้อปืนใช่ป่ะไป
ซื้อปืน ไป อันนี้เราจะเล่นให้จบ chapter ไปเลย
จะไม่มีการตายใช่ป่ะ
จะไม่มีการตาย
เอ้ยอย่าไม่มีการตายต้าเดี๋ยวตาย
เราจะมีการตายเกิดขึ้น
อย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้
ทุย
เนี่ยรอตั้งนานไม่เคยซื้อธนูได้เลย
เออ
รอ 2,000 ดีกว่าวะ ซื้อปืนเนี่ยไม่เล่นต้า ไหนวะ
นั่งแอบ นั่งแอบไดโนเสาร์อยู่
นั่งอย่างเงี้ยไดโนเสาร์เขามองเห็นอยู่ดี
แล้วถ้านั่งอย่างเงี้ยแมน แล้วถ้านั่งเงี้ยไดโนเสาร์มองเห็นปะ
ไม่เห็นใครยังพอไม่เห็นเลยเห็นแค่ชื่อ อ๋อเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว ต้องมองใกล้
อ้าว ไปแล้ว
ๆรอ Energy Rotate
นั่นไงโอ้โหมาเป็นดงพญายมเลย
หมู่คณะใช่ไหม
อืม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 
แล้วปืนกูยิงอะไรนะกัน
ชิงอ้าวโอ้โห
กูจะลงมาแล้วต้าขึ้นขึ้นขึ้น อู้อุ้ยหมาย
นี่เป็นไง ยังโหดอ่ะ
ตัวเล็กมา
นี่ ยังโหดครับ
ไหนวะ ลงมานอนแล้วเหรอ
อืม ยัง
โอ้ยจะตายต้าใครตายต้าช่วยกันด้วย
บอกไม่มีการหมอบ
ไม่มีการมอง โอ้โหข้างหลังเต็มเลย
พูดแล้วตกใจเลย ไปไปไป
หา ไปหารถดีกว่า เอ้ยเอ้ยมันโจมตีเครื่องเราแล้ว ตาคุ้มกันข้าให้เดี๋ยวข้าซ่อมให้
ไม่ไหวหรอก
โอ้โหแล้วแม่งมาอะไรตอนนี้
เหตุการณ์ว่าโอ้ยแมนข้าหมอบแล้วแมน
คุ้มกันด้วยนะคุ้มกันด้วย
กระสุนหมดกระสุนหมด นี่เด็กไปรถ เด็กไปรถ
<laughs> ตอนนี้ชุลมุนมากนะครับตอนนี้
มี3,700แล้ว
ฮะใช่ตอนนี้อยู่1,500
3,700แล้ว
EXP 200
AP บวก 320โอเค
ไม่รู้
shotgun ไม่เอาเราจะเอาปืนคน
เมื่อกี้ขอตัดกลับมานะเมื่อกี้
damage
มันเกิดอะไรวะอาการค้างเมื่อกี้
เอาเหรอ
อือ
เฮลี่วีเดอะช็อตกันฟาร์มีเดอะช็อต
ไม่ใช่ค้างหรอกไม่ใช่ค้างหรอกตาเอเลี่ยนบุกบ้าน
อะไรวะใครคือเอเลี่ยนบุกบ้าน
เมื่อกี้ เอเลี่ยนบุกบ้าน
ใครวะ เหลือครับแมน3 วิเอง
แบบมันค้างเฉยๆ ขับคงขับหาอะไรวิ่งไม่อยู่
อุ้ยอุ้ยแค่นี้ถึงก็ด่า
ถ้าเกิดคลิปหน้าอยากให้อะไรถ้าเกิด
ตัวไหนตัวไหนโหดตัวไหนว่าโหดตัวไหนว่าโหดมาคากถุยมาเลย
คลิปหน้าแล้วจะอยากให้อัดอะไรก็โพสมานะครับ
โหดเหรอ โหดเหรอฮะโหดเหรอฮะ
ไอทะเลเป็ดไอทะเลเป็ดเอ้ย
โหดเหรอโหดเหรอมึงอะโหดเหรอ อืม เกือบจะตายห่า
อู้ตา ไอตัวมันพิษแผลตาแล้วอ่ะ
โอ้ยแมนหมอบแล้ว
ไอ้มันหนีข้าลัง จัดการอยู่เนี่ย แม่งมาได้เลยตัวมันพิษเนี่ยก็น่ากลัวตัวมันพิษเนี่ยวิ่งอย่างเงี้ย
เฮ้ยแมน ตายแล้วค่ะ
ไม่นะเตอร์
ก็บอกให้วิ่งมาช่วยก่อนไอ้แมนแม่งนิสัยไม่ดีเห็นกับตัวเอาตัวเองรอด
ข้าก็คิวสองไอคิวนี่อยู่มัน ไอตัวเล็กเนี่ยไอตัวเล็กเนี่ยทงแม่งดิ เดี๋ยวข้าทำให้ผ่านเองต้าเดี๋ยวต้าก็เกิดใหม่แล้ว
เออแล้วดีก็ทำให้หวานดีมันมีสองตัวกัดเครื่องอยู่เนี่ย
เนาะไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่อีหนู
เรามาดูคุณแม่ดีกว่าว่าคุณแม่เขาอยู่ไหนกันน่ะ
เอาไงมึงกัดกูไม่โดนนะดิ วิ่งวิ่งไปวิ่งไป
วิ่งไปวิ่งมา ขอตัดคลิปก่อนแป๊บนึงนะครับโอเคครับหลังจากเราเกิดกันมาแล้ว
ตาเกิดแล้ว เมื่อกี้ที่ตาพูดเลยข้ายังไม่ตัดเลยเมื่อกี้
เข้าไปตัดในคลิปก็ได้
เออ
เมื่อกี้มีผู้ปกครองเข้าบ้าน
อ๋อไม่เป็นข้าแหละ ปอคอใช่ปะ พอคอ
ผปคผู้ปกครอง
ไอ้นี่ก็ไม่ช่วยเลยเราแต่ซื้อปืนอย่างเดียวเนี่ย
ไม่ช่วยหรอก
มีอยู่4,000แล้วตอนนี้นี่ปืนนี่อะไรวะโนมันกี่พันวะโน
เออแมนปืนค่าตกอะ
ไปเก็บดิรีบไปแล้วก่อนที่ปืนจะหาย
ค่าตายตรงไหนวะ นั่นไงปืน ไม่น่าบู๊เลย
โอ้โห20,000ไม่ซื้อละโคตรแพงเลย
อะไร
ธนู
มันนึกว่า2,000นะ
เออ2,000แล้วแหละ20,000
เฮ้ยจะขึ้นนะ เปลี่ยนสายเล่นยังไงวะอยากเปลี่ยนสายแล้ววะไม่อยากเล่นสายนี้แล้ว
ไม่อะ
สายนี้มันกาก เดี๋ยวดิมันรีบวิ่งมาเลย
ไอเกมพวกนี้ผมก็ซื้อไอเกมพวกนี้ผมก็ซื้อมาตอนลดนะครับลดประมาณเท่าไหร่วะจากกี่ร้อยวะ เหลือประมาณ 50 บาทอ่ะ
อ่า
<laughs> โคตรคุ้มเลย ลด 93% ต้าแล้วมึงอยู่ไหนวะต้า
อยู่กับมึงเนี่ย
อ๋อปืนพกกระสุนมันไม่จำกัด
โอเค
เดี๋ยวตอนนี้พวกเราก็จะวิ่งไปหารถนะครับ
รู้ได้ไงว่าใครวิ่งมา
ไหนว่า ไม่รู้ข้าจะวิ่งไปคนเดียวแต่พูดถึงพวกเราไว้ก่อนไง เผื่อจะรถแล้วมันก็ขี่รถอยู่ดีอ่ะ
มันมาแล้ว
เกลียดไอไดโนเสาร์ตัวใหญ่อ่ะโคตรเกลียดเลย
Enemy attack
แม่งร้องหนได้อ่ะ
ตรงนี้มีทีเล็กด้วย
ข้าแม่งวินวอล์ก แต่ที่ใหญ่ไงที่ใหญ่อ่ะ เอาปืนพกยิงก่อนดีกว่าปืนกลค่อยไว้ที่หลัง โอ้โหต้าดูข้างหน้าดิ เนี่ยทีเล็กเนี่ยทีเล็กเนี่ยทีเล็กเล็กจริงๆเนี่ย
โอ้ย
อู้อุ้ยกันเดต้าด้วยกันด้วยต้าไอ้ต้าด้วยกันด้วย มึงช่วยไอ้ต้า ไอ้ต้ากูจะตายหาต้าเออช่วยด้วยเอาวินวอล์กอยู่ใช่ป่ะ
เออ หายวิดวอล์กแล้วดีแล้วเพน
กู ดีแหละโอ้โหแม่งดูแม่งเดินดีโคตรน่ากลัวเลย
ลองหนลองหนแล้วแมน
แล้วมันไม่ตามใครมันตามกูแล้วเฮ้ยแม่งมาโอ้ย หนี ต้ามันเดินตามหลังกูอยู่วะต้า
เออ
ไอเสียงเนี้ยใจเลยตึงตึง
ยิงอยู่เนี่ย
ยิงไว้เลยครับอุ้ยแม่งติดตัวข้าไอ้ที่ไฟ ไอ้ฟวยเอ้ย
มึงเดินวนทำไมฮะ
เอื้อตายต้า ต้ามีพี่อุ้ยต้ากูจะตายหาต้า
อุ้ยลองหนหายแล้วแมนแมนแมนเห็นแล้ว
เรากลัวอะไรอ่ะ เอาปืนหมดปืนหมด
เฮ้ยมันไปไหนแล้วอะ
นี่มันมาได้ไงมันมาได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยหลบ
เดี๋ยวพ่นหินมา ต้าตัวใครตัวมันละต้า
มันตามใครวะ
ตามมาตามคนเดียวเนี่ยโอ้โหแล้วแม่งเข้ามาโคตรใกล้เลยเนี่ย โอ้โห มาอย่าเข้ามา
นกแม่งคาบอะแมน
มันฆ่ามึงอะแต่มัน ยิงไปเลย
มันฆ่ากูอีกแล้วอ่ะ
เนี่ยเอาตัวใหญ่ให้รอดก่อนเนี่ยแม่งเลยมัน โอ้ จะตายห่าแล้วเนี่ยโอ้โดนเหยียบโดนเหยียบโดนเหยียบหน้ากูตายแล้วต้าช่วยกูด้วย
เรื่องของมึง
มึงวอไอ้ต้าจะตายห่าแล้วต้า
เออเอาไม่
มึงไม่เคยช่วยกูเลย
ปืนโหดเหรอขอโดปืนแป๊บ
ตอนแรกมันจะช่วยกูเลยมาเอาปืนกูไปอีก มึงเกลียดจังมาต้า
อืม เอื้อหมอบ ทีเล็กจะตายแล้วอ่ะ
หน้า ตายไป
จะตายครั้งนี้จะขอจบคลิปแล้ว
เฮ้ยทำไมปืนมึงเยอะจังวะ
ปืนใคร
ปืนมึงโคตรเยอะเลยอยู่บนหลังอะ มีทั้งลูกซองกี่กระบอกไปเนี่ยสามกระบอกเลย
กูโหดไง
จะตายแล้วต้า
เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี
เยี่ยม
้